เอาทุกคน สวัสดีครับ ผมจานยานะครับ ก็ civ patch 1.1.1 นะครับ ก็จะมาวันที่ 25 มีนาคมนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาสรุปให้ฟังนะครับว่าเขาอัปเดตอะไรมาบ้างนะครับ ก็ในส่วนของ gameplay นะครับ ก็จะมีเรื่องของปุ่ม Quick Move นะครับ ก็คือสามารถ toggle ได้ว่าให้กดแล้วเดินเลยนะครับ แล้วก็จะมี Start Position แบบใหม่นะครับ ก็คือเป็นเรียกว่า Standard นะครับ จะเป็น default อันใหม่ของเวลาเราเล่น Single Player นะครับ จะทำให้ทวีปอะไรอย่างนี้เราดูดีขึ้นนะครับ แล้วก็ setting เก่าที่เราเคยเล่นกันนะครับ ก็จะถูกเปลี่ยนเป็นชื่อ Balance นะครับ แล้วก็จะใช้ในเวลาเล่น Multiplayer นะครับ นอกจากนี้ก็จะมีเราสามารถที่จะเปลี่ยนชื่อเมืองแล้วก็ชื่อ Commander ได้นะครับ แล้วก็มีปุ่ม Restart ให้แล้วนะโอ้ดีมากเลย จะได้ไม่ต้องแบบออกเข้าใหม่ เรื่องของ content ใหม่นะครับ ก็มีNatural Wonder อันใหม่เป็นภูเขาเอเวอเรสต์นะครับ มีการปรับ UI ใหม่เล็กๆ น้อยๆนะครับ ก็คือปรับให้แถบ City กับ Town มันดูดีขึ้นนะครับ มี Notification เวลาเมืองเราโดนโจมตีอยู่ เรื่องของ Trader นะครับ ก็คือเราสามารถที่จะส่ง Trader ไปที่เมืองอื่นๆ ได้ โดยที่ไม่ต้องไปกดเดินเองนะครับ สามารถกดผ่านเลนส์ได้เลย แล้วก็ปรับ UI เล็กๆน้อยๆอย่างอื่นนิดหน่อยนะครับ เรื่องของ gameplay ก็มีปรับ balance นะครับโดยเฉพาะในช่วงของยุค Modern Age นะครับ ก็จากที่แต่ก่อนนะครับใน Modern Age ถ้าเกิดว่าเราเอาชนะผู้เล่นคนอื่นนะครับ ก็คือแบบว่าระเบิดเมืองเขาทิ้งหมดเลยAge meter มันจะไม่เด้งแล้วนะครับ แล้วก็ถ้าเป็น Exploration Age นะครับAge meter มันจะเด้งลดลงครึ่งหนึ่งนะครับ แล้วก็โอที่สำคัญเลยก็คือในยุคของ Modern Age นะครับ Tech กับ Civic เนี่ย จะราคาแพงขึ้นประมาณ 25%นะครับ แล้วก็ในเรื่องของ Town Specialization นะครับ เวลาที่เราปั้นเมืองที่เป็น Town เมืองเล็กอ่ะให้มีประชากรมากกว่า 7 คน มันจะมี Specialize ให้เลือกเป็น Trade Outpost นะครับ ที่มันจะบวก 5 Trade Rank นะครับ อันนี้มันจะบวกให้กับทุก Settlement แล้วนะครับ ไม่ได้บวกแค่เมืองที่เป็น Specialize นั้นนะครับ แล้วก็มีการปรับในส่วนของ Economy Victory นะครับ ที่ชื่อว่า Railroad Tycoon เนี่ย ก็คือปรับให้ตัว Factory Port แล้วก็ Rail Station มันแพงขึ้นนะครับ ก็ราคา Production ของ Factory จากประมาณ 600 เป็น 1,400 นะครับ โอ้เพิ่มเกินเท่าตัวเลยนะเนี่ย แล้วก็ port ก็จากราคา 550 เป็น 1,200 นะครับ เพิ่มเท่าตัวเหมือนกัน แล้วก็มี Rail Station นะครับ ที่เพิ่มจาก 650 เป็น 1,200 นะครับ อันนี้ก็เกือบเท่าตัวเหมือนกัน แล้วก็ปรับในส่วนของ Resource Coal กับ Oil นะครับ Coal เนี่ยก็จะให้ 10% Production ในการสร้าง Rail Station กับ Port นะครับ ส่วน Oil ก็จะให้ 10% Production ในการสร้าง Factory นะครับ ก็คือเหมือนปรับให้ Factory Port แล้วก็ Rail Station มันแพงขึ้น แต่ว่าเราสามารถที่จะเอา Coal กับ Oil มา ถ้าเรามีเยอะเราก็จะยิ่งสร้างเร็วขึ้นนะครับ ก็คือเหมือนให้เราไปเน้นหา coal กับ oil มากขึ้นนะ ให้เราสร้างได้เร็วขึ้น แล้วก็เรื่องของ AI นะครับ ก็เขาปรับใหม่แล้วนะครับ AI เนี่ยก็จะตั้งเมืองติดกันมากขึ้นนะครับ เป็นเมืองที่กระจุกกันมากขึ้น จะไม่แบบกระจัดกระจายแบบว่าเดินข้ามน้ำข้ามทวีปมาตั้งกวนตีนเราแล้วนะครับ แล้วก็เขาอัปเดตถึง Content ในอนาคตนะครับ ก็ไอ DLC Right to Rule เนี่ยเขาบอกว่าจะมาประมาณ late summer นะ แล้วก็ในส่วนของอัปเดต summer เนี่ยนะครับเขาก็มีplan ที่จะเอาปุ่ม upgrade all กับ repair all เข้ามานะ มันต้องรอถึงขนาดนั้นเลยเหรอ ไม่เอาตอนนี้เลย แล้วก็เขาก็มีplan ที่จะปรับ balance ของ Resource กับ Yield อีกในอนาคตนะครับ แล้วก็มีplan ที่จะอัปเดตในเรื่องของที่เวลาเราจบ Age แล้วมันจบเลยนะครับ ก็เวลาที่ Age meter มันเด้งไป100เนี่ยมันจะจบเลย แต่ว่าเขาก็อาจจะ plan ให้มันมีdelay สักหน่อยนะ อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกัน นอกจากนี้ก็มีเรื่อง mod นะครับ ที่เขาให้เป็น high priority เลย ก็คือ community เนี่ยเรียกร้องกันมามากนะครับ ตอนนี้เวลาเราจะลง mod นะครับ เราต้องโหลด mod มาจากที่อื่นนะครับ แล้วก็เอามาใส่ลงในโฟลเดอร์นะ ถ้าเกิดว่าเขาอัปเดตเรื่องของ mod support เข้ามา ก็อาจจะสามารถลง mod ได้เหมือนภาค 6 นะครับ ที่ browse ใน Steam Workshop ได้เลย ก็ในอนาคตนะ โอเคครับ ก็หลักๆประมาณนี้ แล้วก็ต่อไปเรามาดูที่civilization ใหม่นะครับ ก็คือตัว Bulgaria นะครับ เป็น civ ใหม่ในยุค Exploration นะครับ ก็อันนี้เป็น civ ที่มากับ DLC Crossroad of the World Collection นะครับ ก็เป็น civ สายทหารแล้วก็สายขยายอาณานิคมนะครับความสามารถก็คือ Crumbs Dynasty นะครับ ก็คือเวลาเราเผา tile เนี่ย แล้วเราได้เลือดหรือว่าเราได้ยิวมานะครับ จะทำให้ทุกเมืองของเราที่เป็น town นะ ที่เป็นเมืองเล็กได้ food นะครับ แล้วก็ความสามารถอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือ unit ทหารของเราเนี่ย เวลาเราไปตีกับ district ที่มันมีการป้องกันอ่ะ ก็คือมีกำแพงอะไรเงี้ยครับ ก็จะโดน damage ลดลงนะครับ อันนี้ไม่แน่ใจผมแปลถูกหรือเปล่า แต่น่าจะประมาณนี้แหละ แล้วก็มี unique building นะครับ ก็คือ hidden fortress เป็นป้อมปราการเฉพาะของ civ นี้นะ ถ้าเกิดว่า unit ที่อยู่ในช่องนี้ก็จะได้ combat strength มากขึ้นนะครับ แล้วก็ได้ stealth ก็คือศัตรูมองไม่เห็นนะครับ มี unique unit นะครับ ก็คือทาคารเป็น unique commander นะครับ ความสามารถก็คือ unit ที่อยู่ในรัศมีของ commander นะครับ จะสามารถเผาช่องได้โดยที่ไม่เสีย movement cost นะครับ แล้วก็เป็น commander ที่สามารถเดินได้ไกลกว่า commander ปกตินะครับ แล้วก็มีโบย่านะครับ เป็น unique cavalry นะครับ สามารถที่จะเดินผ่านพื้นขรุขระได้แบบไม่โดนหักลบ movement นะครับ แล้วก็ตีแรงขึ้นนะครับ ถ้าอยู่บนช่องที่มันขรุขระ แล้วก็มีอีก civilization หนึ่งนะครับ ก็คือ Nepal นะครับ Nepal เนี่ยเป็นciv ในยุค Modern Age นะครับ อันนี้เป็นจาก DLC Crossroad of the World Collection เหมือนกันนะครับ ก็เป็น civ สาย Diplomatic นะครับ ก็คือการทูตนะ แล้วก็เป็นสาย Cultural ด้วยนะครับ เป็นสายวัฒนธรรม ความสามารถก็คือ Roof of the World นะครับ โห ก็คือ Warehouse Building เนี่ยจะบวกโบนัสให้ช่องภูเขาด้วยนะครับ แต่ว่าไอ้ Warehouse Building เนี่ยมันจะมีค่า maintenance มากขึ้นนะครับ ก็คือกิน gold กับกิน happiness มากขึ้น แต่ว่าบวกให้ช่องภูเขาด้วยนะครับ น่าจะโหดนะ มี building ที่ unique นะครับ ชื่อว่า Highland Power Station นะครับไม่ใช่ building เป็น improvement นะครับ ก็จะบวก production กับ culture นะครับ ต้องสร้างบนภูเขาเท่านั้นนะครับ แล้วก็ต้องใช้ unit ที่ชื่อว่า Sherpa เนี่ยเป็นตัวสร้างนะครับ Sherpa เนี่ยก็เป็น unique unit ของ civ นี้นะครับ ก็เป็น unit scout นะ ความสามารถก็คือสามารถที่จะเดินแล้วก็มองเห็นทะลุภูเขานะครับ ผมเข้าใจถูกใช่ไหม เดินทะลุภูเขาเลยเหรอแล้วก็มี unit ที่เป็นทหารนะครับ ชื่อว่าเกอเกอเกอค่านะครับ เป็น infantry ก็คือเป็นทหารราบ เป็น unit ที่มีพลังโจมตีมากกว่าปกตินะครับ แล้วก็เดินได้ไกลกว่าปกติ แต่ว่าราคาแพงกว่าปกตินะครับ ก็ดูจะเป็น civ ที่เก่งกับภูเขานะ แล้วก็นอกจากนี้ก็จะมี leader ใหม่ด้วยนะครับ ก็คือ Simón Bolívar ของเรานี่เอง เป็น leader ที่มากับ DLC Crossroad of the World Collection เหมือนกันนะครับ เป็น leader สายขยายอาณานิคมนะครับ แล้วก็เป็นสายทหาร ความสามารถเนี่ยชื่อว่า El Libertador นะครับ ก็จะได้ War Support ฟรีนะครับ แล้วก็เมื่อเรายึด Settlement ได้นะครับ เราจะสามารถซื้อสิ่งปลูกสร้างได้ฟรีนะครับ แล้วก็สามารถซื้อได้ถึงแม้ว่ามันจะอยู่ในสถานะ unrest นะครับ ก็คือสถานะที่บ้านเมืองกำลังวุ่นวาย แต่ว่าเราซื้อ building ได้นะครับ จากปกติที่เวลาเราไปยึด settlement เนี่ย มันจะติด debuff unrest ก็คือบ้านเมืองมันจะวุ่นวายอยู่ เราจะทำอะไรกับมันไม่ได้เลยจนกว่ามันจะหายวุ่นวายนะครับ แต่ว่า Simón Bolívar เนี่ยเขาสามารถที่จะซื้อได้เลย ถึงแม้ว่ามันจะไม่สงบสุขอยู่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับอัปเดต 1.1.1 นะครับ ก็มีเรื่องของ gameplay อัปเดตมากมาย balance มากมายนะครับ หลักๆก็จะเป็นเรื่องของการปรับตัว Economic Victory ในยุค Modern Age นะครับ ก็อัปเดตที่แล้วเราปรับในเรื่องของ Culture ไปแล้ว อัปเดตนี้เราปรับเรื่องของ Economic มา nerf เฉยเลย โอเค แล้วก็มีเรื่องของ civ ใหม่แล้วก็ Leader ใหม่นะครับ อย่างที่ผมพูดไปเนาะ โอเค แล้วก็ในส่วนของอัปเดตต่อไปนะครับ เขาบอกว่าจะปล่อยประมาณ late summer เลยนะ late summer นี่เดือนไหนวะ น่าจะประมาณมิถุนากรกฎาของบ้านเขานะ ก็ถ้ามีอัปเดตอะไรยังไง เดี๋ยวผมมาอัปเดตให้ฟังนะครับ โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับทุกคน See you.
เล่นเกมให้มีประโยชน์ หยิบประโยชน์มาจากเกม